สวัสดีครับ อยู่กับผมวุฒิลั่นทุ่งครับ วันนี้เรามีรถไถมานำเสนอขายหนึ่งคันนะครับ เป็นรถ หกพันหก ที สาม นะครับ หกพันหก ที สาม ตัวแท้ตัวเต็มนะครับ นี่ฮะ สีเครื่องเนียนๆเลยครับ คานไปดงไปดันไม่มีที่เชื่อมนะครับ ลูกหมากเปลี่ยนให้หมดทุกตัวนะครับ วิ่งบนถนนไม่สายแน่นอนนะครับ วิ่งนิ่งดี พวกเฟืองกงเฟืองเกียร์เงียบดีนะครับ ฝากระโปรงกระโปรงเข้าทรงดีครับ นี่ฮะ หกพันหก ที สาม นะครับ เกียร์เป็น ดี ห้า นะครับ อย่างหน้าสวยนะครับ ยางหลังเต็มเลยนะครับ ยางสวยสี่เส้นนะครับ เป็นหางห้านะครับ หูขวาสวยนะครับ ฝาหงฝาไฮไม่มีที่รัดนะครับ หูซ้ายสวยนะครับ ซีลล้อมีซึมข้างหนึ่งนะครับ ซึมซึมรถเราได้ลองทำงานแล้วนะครับ ยางนี่สวยสี่เส้นเลยนะฮะ เป็น หกพันหก ที สาม ตัวแท้ตัวเต็มนะครับ ไฮดรอลิกดีนะครับ ไฮดรอลิกดีมากๆเลยครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ ไฮดรอลิกดีนะฮะ ใบมีดขึ้นไวลงไวเลยครับ ดูผ่านนะครับ พูดถึงเรื่องไฮดรอลิก ผมว่าเร็วใกล้เคียงกับคูโบต้าได้เลยนะครับ ความไวนะครับ ยางสวยสี่เส้นนะครับ เครื่องดีนะฮะเครื่องดีไม่มีอายเลยครับ เครื่องนิ่มดีนะครับ ใบดันสวยนะครับไม่มีทะลุนะครับ พวกคานใบดงใบดันสวยดีนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มาเบิร์เลยนะ เครื่องแรงดีนะครับ
เบิดแห้งวะ
เบิ้ลคือข่อยเบิ้ลว่าไงนะ เสียงนี่แน่นดีครับเสียงแน่นดีครับเครื่องแรงดีนะฮะ ใครที่ได้ไปใช้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ถ้าใครหานะครับเผื่อท่านใดที่กำลังมองหารถไปใช้งานนะครับ หกพันหก ที สาม ตัวแท้ตัวเต็มนะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสน แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท เอกสารอินวอยพร้อมชุดโอนนะครับ เอกสารอินวอยพร้อมชุดโอนนะครับ เอกสารอินวอยพร้อมชุดโอน ราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ รถอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดหรือลูกค้าท่านใดที่อยากได้เป็นหาง หางหกหางเจ็ดก็คุยกันได้นะครับเราคุยกันได้นะครับ เอกสารอินวอยพร้อมชุดโอนนะครับราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ไฮดรอลิกดีนะฮะพวกเฟืองกงเฟืองเกียร์เฟืองท้ายวิ่งเงียบดีนะครับพวงมาลัยไม่สายนะครับ พวงมาลัยเบาดีนะครับเบาดีรถสตาร์ทติดง่ายนะครับ จอด สามสี่ วันจึกเดียวก็ติดเลยนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหารถไปใช้งานนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า สาม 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 สอง สาม สาม สี่ สอง นะครับ รถอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ รถอยู่จังหวัดร้อยเอ็ด ก็พวกฝากระโปรงกระโปรงอยู่ทรงดีนะครับ ระบบดีนะครับ ระบบดีวิ่งนิ่งดีนะครับ ใครได้ไปใช้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ